สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Birdlove นะคะ วันนี้นะคะนกก็จะพาเพื่อนๆมาดูวิธีการปลูกไมโครกรีนในระดับที่ Advanced มากขึ้นค่ะ แต่สำหรับมือใหม่นะคะ ก็สามารถปลูกได้ค่ะ นั่นก็คือการปลูกด้วยระบบไฟ LED grow lights ค่ะ ซึ่งนกนะคะก็จะมีแผ่นไม้ที่เหลือจากการทำรั้วบ้านนะคะ ก็จะมาทำ ดี ไอ วาย ให้เพื่อนๆดูกันค่ะ
นกต้องขอออกตัวก่อนนะคะว่าไม่ได้เป็นผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับระบบไฟต้นไม้ แต่ประสบการณ์ในการใช้ไฟ LED grow light นะคะมากกว่า สาม ปี ก็พอจะทราบว่าไฟ LED grow light แบบไหนเหมาะที่จะปลูกไมโครกรีนค่ะ ซึ่งหลอดไฟที่นกจะทำ ดี ไอ วาย ในครั้งนี้นะคะ ก็จะเป็นแบบแท่งยาว ห้าสิบ เซนติเมตร มีไฟ LED ทั้งหมด เจ็ดสิบห้า ดวง แสงสเปกตรัมจะอยู่ที่ สี่พัน เค ค่ะ และอีกแบบนะคะจะใช้กับโคมไฟมี LED สองร้อย ดวง เป็นแบบ Full Spectrum ที่มีหลอด ยู วี ผสมอยู่ด้วยค่ะ
Balcony as I wait for.
เดี๋ยวนกจะทำให้ดูคร่าวๆนะคะว่าทำโครงไว้ติดไฟ LED grow light จะออกมาเป็นแบบไหน ในส่วนของการทำโครงไฟ LED นะคะ เพื่อนๆสามารถเข้ามาสอบถามและพูดคุยได้ที่ช่อง YouTube หรือ Facebook Birdlove ได้เลยค่ะ
Dress, glad you're home. Will you stay with me? Never leave.
การออกแบบโครงไว้สำหรับติดไฟ LED grow light นะคะ ไม่จำเป็นต้องทำเหมือนนกเลยค่ะ เพื่อนๆสามารถออกแบบได้ตามใจชอบได้เลยซึ่งนกจะทำให้ดูเป็นไอเดียเริ่มต้นไว้ให้ค่ะ หรือถ้าใครมีชั้นวางที่สามารถยึดหลอดไฟ LED ได้นะคะ เพื่อนๆก็ไม่จำเป็นต้องทำโครงไว้สำหรับติดไฟ LED grow light เลยค่ะ ยึดไปกับชั้นวางได้เลยค่ะ ไฟ LED grow light แต่ละชนิดนะคะ ก็จะให้ค่าของแสงที่ไม่เท่ากันค่ะ ซึ่งในคลิปนะคะ นกจะแชร์ไอเดียหลอดไฟไว้อยู่ สอง แบบค่ะ คือแบบยาว ห้าสิบ เซนติเมตร ควรมีฐานที่มีความสูงตั้งแต่ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า เซนติเมตรและแบบหลอดไฟที่ติดกับโคมนะคะ ความสูงเนี่ยอาจจะบอกเป็นตัวเลขไม่ได้ แต่ควรให้มีรัศมีของแสงครอบคลุมต้นไมโครกรีนก็พอค่ะ ไฟ LED grow light ที่นกแนะนำนะคะ เพื่อนๆสามารถเข้าไปดูรายละเอียดใต้คลิปได้เลยค่ะ นกแปะลิงก์ไว้ให้แล้ว รูปทรงไฟ LED grow light ของนกนะคะ ก็จะออกมาประมาณนี้ค่ะ
You walked into my life.
เดี๋ยวเรามาดูวิธีการปลูกไมโครกรีนด้วยไฟ LED grow light กันนะคะ
ก่อนที่เราจะปลูกไมโครกรีนด้วยระบบไฟ LED นะคะ นกอยากให้เพื่อนๆวางแผนก่อนการปลูกค่ะ ถ้าเรานะคะปลูกสายพันธุ์เดียวกันที่ใช้เวลาในการโตใกล้เคียงกันนะคะ วันแรกเราก็สามารถปลูกพร้อมกันได้เลยค่ะ แต่ถ้าเรานะคะปลูกสายพันธุ์ที่ใช้เวลาโตแตกต่างกันนะคะ เช่นบรอกโคลีมัสตาร์ดเนี่ยจะใช้เวลาโตอยู่ที่ประมาณ เจ็ด วัน และ red cabbage ใช้เวลาโตอยู่ที่ประมาณ เก้าถึงสิบ วันอ่ะ เราก็จะปลูก red cabbage นำไปก่อนค่ะรอบนี้นะคะ นกก็จะให้เพื่อนๆดูนะคะ สายพันธุ์ไมโครกรีนที่นกจะปลูกให้เพื่อนๆดูค่ะ ก็จะมีอยู่ สี่ สายพันธุ์นะคะ ก็จะมีบรอกโคลีนะคะ radish ค่ะ mustard wasabi นะคะ และ red cabbage ค่ะ ซึ่งสี่สายพันธุ์นี้นะคะ นกก็จะวางแผนการปลูกด้วยการปลูก red cabbage นำไปก่อน สอง วันค่ะ ก่อนที่จะปลูกนะคะ นกขอแนะนำเรื่องภาชนะการปลูกค่ะ ซึ่งภาชนะที่นกจะปลูกนะคะ อยากให้เพื่อนใช้เป็นภาชนะที่มีตูดแบนค่ะ ค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ นกก็จะมาปลูก red cabbage นำไปก่อนค่ะ ซึ่งทั้งสี่สายพันธุ์นี้นะคะ red cabbage ก็จะใช้เวลาปลูกนานที่สุดเลยค่ะ ค่ะ ก่อนที่จะปลูกนะคะ นกอยากให้เพื่อนๆเช็คสภาพดินนะคะ เวลาจับดินนะคะ เราต้องรู้สึกถึงความชื้นและความเย็นของดินนะคะ เราถึงจะพร้อมปลูกค่ะ ค่ะ เมื่อเราเช็คสภาพดินแล้วนะคะ แล้วดินพร้อมใช้เนี่ย เราก็ตักดินใส่ภาชนะได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็เกลี่ยดินให้มีความสูงใกล้เคียงกันนะคะ เวลากดก็จะได้เท่ากันค่ะ พอเกลี่ยเสร็จแล้วนะคะ เราก็มากดดินกันได้เลยค่ะ นี่ กดให้หน้าดินพอเรียบนะคะ ไม่ต้องกดหนักมือมากไปนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวดินจะแน่นไปค่ะ สำหรับใครที่ไม่มีเครื่องชั่งนะคะ นกจะบอกทริคในการโรยเมล็ดให้ดูค่ะ ซึ่งภาชนะของแต่ละบ้านนะคะ นกเข้าใจค่ะว่าแต่ละบ้านก็จะมีไซส์ไม่เท่ากันนะคะ เพราะฉะนั้นปริมาณในการโรยเมล็ดก็จะไม่เท่ากันค่ะ เวลาโรยนะคะ ก็ค่อยๆโรยค่ะ อย่าให้เมล็ดชนกันมากนะคะ หรือทับซ้อนกันค่ะ เวลาโรยนะคะ นกไม่อยากให้โรยน้อยไปหรือมากไปนะคะ
Not over it. Did you forget I put you before me?
ถ้าตรงส่วนไหนชนกันนะคะ ก็ให้นิ้วเกลี่ยๆออกมาได้ค่ะ
Instead, you did. Was it all just in my
จากนั้นนะคะ ก็ให้เพื่อนๆใช้ฟอกกี้ฉีดพ่นไปที่เมล็ดได้เลยค่ะ ค่อยๆฉีดนะคะ อย่าฉีดใกล้เมล็ดมากไปนะคะ เดี๋ยวเมล็ดมันจะดุ้งอะค่ะ พยายามฉีดให้ทั่วเลยนะคะ
You're with some.
จากนั้นนะคะ ให้เราใช้ชามอีกใบหนึ่งค่ะ ทับซ้อนไปด้านบนเลยนะคะ เนื่องจากภาชนะนี้นะคะ เป็นชามเซรามิก ซึ่งมีน้ำหนักอยู่แล้ว เราไม่ต้องเอาถ้วยมาวางไว้ด้านบนค่ะ ค่ะ วันนี้นะคะ ก็เสร็จขั้นตอนการโรยเมล็ด red cabbage แล้วนะคะ จากนั้นนะคะ ก็ให้เพื่อนๆ วางไว้ในที่ที่ไม่มีแสงแดด และก็ต้องมีที่อากาศถ่ายเทด้วยค่ะ แต่ถ้าเพื่อนๆขี้เกียจย้ายนะคะ ก็ใช้ผ้าคลุมได้เลยค่ะ เพียงแค่นี้ค่ะ วันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ
You did. Was it all just in my head? Was it all, was it all in? Was it all in my head? Was it all, was it all in? Was it all just in my head? Now my life feels so
สำหรับวันที่สองนะคะ นกก็จะพ่นน้ำด้วยฟอกกี้วันละครั้งค่ะ จากนั้นก็ทับด้วยถ้วยใบเดิม และก็คลุมผ้าค่ะ
Been out here waiting for someone else to fill the void in me. Oh, no, no.
Was it all in my head? When you
วันนี้ก็เข้าสู่วันที่สามของการปลูก Red Cabbage แล้วนะคะ มาดูกันค่ะว่าเป็นยังไงกันบ้าง
วันนี้เมล็ด Red Cabbage ก็เริ่มงอกและเห็นขนของต้นอ่อนแล้วค่ะ
Did you forget? I put you before.
จากนั้นนะคะนกก็จะปลูกที่เหลือนะคะ ก็จะมีมัสตาร์ดวาซาบิ radish daikon นะคะ แล้วก็บรอกโคลีค่ะ
Was it all just in my head?
ขั้นตอนการปลูกนะคะ ก็จะเหมือน Red Cabbage Microgreen ที่นกปลูกไว้ช่วงต้นคลิปเลยค่ะ การใส่ดินนะคะ เราควรใส่อย่างน้อยในปริมาณครึ่งของความสูงของภาชนะปลูกค่ะ ยิ่งเราใส่ดินมากนะคะ ต้นไมโครกรีนก็จะได้สารอาหารจากดินส่งผลให้ต้นใหญ่ขึ้นด้วยค่ะ เทคนิคการกดดินนะคะ เราควรจะเกลี่ยหน้าดินให้เสมอกันให้มากที่สุดค่ะ เวลากดนะคะ ดินจะดูเรียบทำให้เราโรยเมล็ดได้ง่ายค่ะ
ค่ะเมล็ดมัสตาร์ดนะคะ ก็เราค่อยๆโรยนะคะ เมล็ดมันจะมีน้ำหนักเบามากเลย เทคนิคในการโรยนะคะ ก็อย่าให้เมล็ดทับซ้อนกันนะคะ พยายามโรยให้กระจายนะคะ ค่ะ ต่อไปก็จะเป็น radish daikon นะคะ ซึ่ง radish daikon เนี้ยก็จะเป็นน้องใหม่ของบ้าน Bird Love เลยนะคะ เมล็ด radish daikon นะคะ ถึงจะเป็นเมล็ดหนานะคะ เขาก็ใช้เวลาปลูกไม่นานเลยค่ะ ต่อไปก็เป็นบรอกโคลีนะคะ จากนั้นนะคะ นกก็จะรดน้ำพร้อมกันทีเดียวเลยค่ะ ค่อยๆรดนะคะ พอเราโรยเมล็ดแล้วพ่นน้ำด้วยฟอกกี้นะคะ เราก็นำทั้งหมดมาซ้อนถาดได้เลยค่ะ รวมทั้ง red cabbage ด้วยนะคะ นี่เลย
สำหรับใครที่ไม่มีถาดทับด้านบนนะคะ ให้เราหาวัสดุทรงแบนหรือฝาพลาสติกที่มีไซส์ใกล้เคียง ถ้ามีน้ำหนักเบานะคะ ก็ให้เราใช้แก้วทับอีกชั้น เพื่อกดเมล็ดบังคับรากให้ลงไปข้างล่างค่ะ
แต่ถ้าเป็นฝาที่มีน้ำหนักพอสมควรนะคะ เราก็สามารถวางไว้ชิ้นเดียวได้เลยค่ะ โดยที่ไม่ต้องหาอะไรมาวางไว้ด้านบนเลยนะคะ เนื่องจากจุดที่นกวางตรงนี้นะคะ จะมีแสงเข้ามาตลอดเลยค่ะ นกก็จะขี้เกียจย้ายน้องๆอะค่ะ นกก็จะใช้ผ้าคลุมนะคะ เพื่อคลุมไม่ให้แสงเข้าค่ะ เพียงเท่านี้เพื่อนๆก็ไม่ต้องย้ายแล้วค่ะ ค่ะ วันนี้ก็เสร็จวันที่สามของการปลูกแล้วนะคะ วันนี้นะคะก็เข้าสู่วันที่สี่ของการปลูกแล้วค่ะ เรามาดูกันค่ะว่าเป็นยังไงกันบ้าง เดี๋ยวเราจะเริ่มกันที่ Red Cabbage นะคะว่าเป็นยังไง ตอนนี้น้องๆก็เริ่มสูงขึ้นมานะคะ แต่ยังไม่เลยขอบถาดค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูที่เหลือกันนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้าง
สำหรับวันนี้นะคะบรอกโคลีก็เริ่มแตกรากออกมาให้เห็นบ้างเล็กน้อยแล้วค่ะ ส่วนมัสตาร์ดเมล็ดก็งอกครบทุกเมล็ดดูเป็นแพรสีเหลือง และ radish daikon นะคะก็เริ่มงอกบางส่วนค่ะ
โอเคค่ะ ก็จะมีอยู่สามตัวนะคะ ที่เราจะใช้ฟอกกี้พ่นค่ะ พ่นไปให้ทั่วเลยนะคะ แล้วจะมีอยู่หนึ่งชนิดนะคะ ที่เราจะใช้บัวรดน้ำรดค่ะ นั่นก็คือ Red Cabbage นะคะ เพราะว่าน้องๆเริ่มโตแล้วค่ะ โอเคค่ะ พอเรารดน้ำเสร็จแล้วนะคะ เราก็มาซ้อนถาดค่ะ และ Red Cabbage นะคะ ก็ไว้ด้านบนค่ะ ซึ่งวันนี้เราจะไม่ทับนะคะ เพราะว่าน้องมีความสูงแล้ว เราต้องการให้น้องยืดค่ะ แล้วก็ใช้ผ้าคลุมได้เลย วันนี้ก็เสร็จแล้วค่ะ วันนี้นะคะก็เข้าสู่วันที่ห้าของการปลูกแล้วค่ะ มาดูกันค่ะว่าเป็นยังไงกันบ้าง นี่ค่ะ สวยมากเลย โอเคค่ะ ตอนนี้น้องๆก็เริ่มฟูแล้วนะคะ
เราจะเห็นว่า Red Cabbage Microgreen ตอนนี้นะคะ จะดูสูงกว่าเพื่อนเลย
ค่ะ
แต่พอปลูกไปวันสุดท้ายนะคะ เขาจะเตี้ยกว่าเพื่อนเลยค่ะ ส่วน broccoli daikon radish นะคะ และมัสตาร์ดตอนนี้น้องก็เริ่มสูงแล้วค่ะ
ค่ะ เดี๋ยววันนี้นกจะรดน้ำน้องๆทั้งหมดนะคะ ด้วยบัวรดน้ำค่ะ ค่อยๆรดไปนะคะ โอเคค่ะ สำหรับ Red Cabbage นะคะ วันนี้นกจะคุมต่ออีกวันหนึ่งค่ะ เนื่องจากน้องนะคะ เป็นต้นที่สูงช้ามากๆเนี่ย นกก็จะบังคับให้เขายืดขึ้นอีกนิดนึงค่ะ สำหรับต้นบรอกโคลีแล้วก็ daikon radish นะคะ น้องก็เริ่มชูคอขึ้นมานิดนึง ไม่จำเป็นต้องทับถาดนะคะ นกก็จะคุมผ้าเลยค่ะวันนี้ วันนี้นะคะ นกก็จะคุมน้องๆต่ออีกหนึ่งวันค่ะ แล้วพรุ่งนี้จะพาน้องๆไปเจอไฟ แอล อี ดี เป็นวันแรกค่ะ
You can't break my focus. All I got right now is attention. Give me that.
ค่ะ วันนี้นะคะก็เป็นวันแรกนะคะ ที่จะพาน้องๆไปเจอไฟ แอล อี ดี ค่ะ แต่ก่อนอื่นนะคะ เรามาดูกันค่ะว่าน้องเป็นยังไงกันบ้าง น้องๆก็เริ่มฟูดีแล้วนะคะ แล้วเราก็จะต้องรดน้ำก่อนที่จะพาน้องๆไปเจอแสงค่ะ
It won't stop me, watch me rise. No more anchors holding me.
เราก็รดค่อยๆรดนะคะ ไม่ต้องรดเยอะจนเกินไปนะคะ ช่วงเวลานี้นะคะ น้องเขาก็จะค่อนข้างยืดหาแสงนะคะ แล้วก็ใบเนี่ยยังไม่เปลี่ยนเป็นสีเขียวค่ะ เนื่องจากน้องยังไม่เจอแสงนะคะ ช่วงเวลานี้เราจะเห็นแค่วันเดียวนะคะ ซึ่งน้องดูสวยมากๆเลย ค่อยๆรดนะคะ
Climbing every mountain.
โอเคค่ะ ค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เราก็จะพาน้องๆไปเจอแสงกันวันแรกแล้วค่ะ
Oh, push me through the fire. All I'm gonna feel is the Burning underneath of my feet. Ooh.
โอเคค่ะ
They tell me lies, it won't stop me. Watch me
อึช
it's holding me down.
ค่อนข้างหนักนิดนึงค่ะ
One more hour, one more minute.
เวลาวางเราต้องวางให้ถาด balance กับแสงไฟที่ส่องมานะคะ เกินนิดเกินหน่อยไม่ต้องซีเรียสค่ะ ถ้าเราเห็นต้นงอแบบนี้นะคะ ไม่ต้องกังวลค่ะ เดี๋ยวต้นจะโค้งหาแสง ซึ่งแสงเนี่ยก็จะบังคับให้ต้นมีความตรงขึ้นเองค่ะ ช่วงเวลาที่เราเอาต้นไมโครกรีนพาไปเจอแสงไฟ LED grow light ในวันแรก ใบของไมโครกรีนที่เป็นสีเหลืองจะเปลี่ยนเป็นสีเขียวภายในไม่กี่ชั่วโมง ดูเหมือนเวทมนต์มาเสกให้เปลี่ยนสีเลยค่ะ
สำหรับการปลูกไมโครกรีนในรอบนี้นะคะ นกก็จะวางไว้บนชั้นวางทีวีในห้องรับแขกค่ะ เพื่อเป็นไอเดียนะคะให้กับเพื่อนๆ ที่พื้นที่ภายในบ้านนะคะ ไม่มีแสงแดดส่องถึงค่ะ เราก็สามารถใช้ไฟ แอล อี ดี ช่วยปลูกได้ค่ะ ช่วงเวลาในการเปิดไฟนะคะ นกอยากให้เพื่อนๆเปิดอย่างน้อยอยู่ที่ แปด ชั่วโมงค่ะ แต่ถ้าเพื่อนๆไม่มีเวลานะคะ หรือออกไปทำธุระข้างนอกเนี่ย ก็สามารถเปิดได้ถึง สิบห้า ชั่วโมงค่ะ แต่ในทางอุตสาหกรรมนะคะ เขาจะเปิดไว้อยู่ที่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพื่อเร่งการเจริญเติบโต และก็เร่งการเก็บเกี่ยวค่ะ ซึ่งนกนะคะอยากจะให้เพื่อนๆนะคะ เปิดไปตามช่วงเวลาของแสงแดดธรรมชาติค่ะ ซึ่งจะดีที่สุดค่ะ ค่ะ เดี๋ยวนกจะมาอัปเดตน้องๆก่อนปิดไฟกันนะคะ เริ่มจากบรอกโคลีก่อนเลย บรอกโคลีนะคะ น้องก็เปลี่ยนจากใบสีเหลืองเป็นสีเขียวชัดเจนเลยนะคะ แล้วก็น้องมีก้านที่ตั้งตรงมากขึ้นค่ะ ส่วน radish นะคะ จากที่ใบสีเหลืองตอนนี้ก็เป็นใบสีเขียวชัดเจนเลยค่ะ แล้วก็น้องมีใบที่ใหญ่ขึ้น ก้านมีการตั้งตรงเช่นกันค่ะ Red cabbage นะคะ น้องก็จะมีใบที่ยังเล็กอยู่ค่ะ แต่ว่าสีของก้านเนี่ยชัดเจน แล้วก็ก้านก็มีการตั้งตรงเพื่อหาแสงนะคะแล้วก็มัสตาร์ดเป็นน้องคนสุดท้ายเนี่ยน้องเขาก็จะมีใบที่เล็ก เอ่อ ยังมีสีเหลืองแซมๆ ยังเป็นสีเขียวที่ยังไม่ชัดเจนค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเรามารอดูพรุ่งนี้กันนะคะ ว่าน้องๆจะเป็นยังไงกันบ้าง ตอนนี้นกก็จะปิดไฟแล้วค่ะ ค่ะ ก่อนที่เราจะเปิดไฟนะคะ เราก็จะต้องมารดน้ำน้องๆกันค่ะ ซึ่งนกนะคะจะรดน้ำเพียงวันละครั้งค่ะ ตอนนี้นะคะนกก็พยายามออกแบบฐานไฟนะคะ ให้สะดวกในการใช้งาน นกก็จะรูดน้องลงไปข้างหลังนะคะ แล้วก็รดน้ำค่ะ เวลารดน้ำนะคะ เราไม่จำเป็นต้องรดน้ำเยอะจนเกินไปค่ะ นกจะใช้เทคนิคในการวนนะคะ ค่อยๆวนแล้วก็มาตรงกลาง ค่อยๆวนเข้าไปนะคะ จนถึงตรงกลางแล้วนกก็พอค่ะ ค่ะ พอเรารดน้ำเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็มาเปิดไฟกันค่ะ พยายามวางให้ไฟอยู่ใน center ของถาดนะคะ ค่ะก่อนที่นกจะขึ้นนอนนะคะ นกก็จะมาอัปเดตไมโครกรีนทั้งหมดให้เพื่อนๆดูกันค่ะ ซึ่งวันนี้นกก็ออกไปทำธุระข้างนอกมานะคะ แล้วก็เปิดไฟทิ้งไว้ทั้งหมด สิบสอง ชั่วโมง มาดูกันค่ะ เริ่มจากที่บรอกโคลีไมโครกรีนก่อนนะคะ น้องก็จะมีความยาวของก้านที่สูงขึ้น แล้วก็ใบใหญ่มากขึ้นนะคะ แล้วก็มีความสีเขียวชัดเจนมากขึ้นค่ะสำหรับ daikon radish microgreen นะคะ ก็มีความสูงเกือบจะชนไฟแล้วค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้นกเอาฐานออกนะคะ แล้วก็พอเราเอาฐานออกนะคะ น้องก็จะมีช่องว่างตรงส่วนนี้ค่ะมากขึ้นสำหรับ Red Cabbage Microgreen นะคะ เราก็จะเห็นว่าก้านมีความม่วงอมชมพูมากขึ้นนะคะ แล้วใบก็มีความใหญ่มากขึ้นเช่นกันค่ะ และสำหรับ Mustard Wasabi Microgreen นะคะ น้องก็มีความสูงมากขึ้น แล้วก็ใบก็ใหญ่มากขึ้นเช่นกันค่ะ และที่สำคัญนะคะ ใบน้องนะคะ ก็จะมีความเขียวมากขึ้นกว่าเมื่อวานค่ะ เดี๋ยวนกจะขึ้นนอนแล้วนะคะ แล้วก็จะปิดไฟแล้วค่ะ Good night นะคะ
สำหรับวันนี้นะคะ นกก็จะแชร์ไอเดียมุมวางภายในบ้าน หรือจะวางที่ห้องทำงานก็ได้ค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวนกก็จะมารดน้ำวันละครั้งเหมือนเดิมนะคะ
ไม่ว่าเราจะวางมุมไหนของบ้านนะคะ ก็จะเป็นแพนทีเรียสร้างบรรยากาศภายในห้องให้ดูสดชื่น และก็ดูสวยงามผ่อนคลายดีค่ะ
มุมห้องทำงานก็เป็นอีกหนึ่งไอเดียให้กับเพื่อนๆค่ะ สำหรับใครที่ไม่สะดวกงาน ดี ไอ วาย นะคะ นกแนะนำไฟ LED grow light ลักษณะแบบนี้ค่ะ ซึ่งเกลียวแบบนี้นะคะ ก็จะเหมือนไฟบ้านทั่วไปเลยค่ะ ถ้าใครมีโคมไฟอยู่แล้วนะคะ ก็สามารถใส่เข้าไปได้เลยค่ะ เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวนกจะเปิดไฟดูนะคะ เราควรจะจัดแสงไฟให้รัศมีของไฟเนี่ยครอบคลุมไมโครกรีนทั้งหมดนะคะ
ไฟแบบนี้นะคะก็จะเหมาะกับเพื่อนๆที่ไม่มีเวลาทำ ดี ไอ วาย ค่ะ แค่มีฐานโคมไฟก็สามารถใช้งานได้เลยค่ะ เพียงเท่านี้เพื่อนๆก็ปลูกไมโครกรีนด้วยไฟ LED grow light ได้แล้วค่ะสำหรับการปลูกไมโครกรีนด้วยไฟ LED grow light นะคะ ก็จะเหมาะกับบ้านที่ไม่มีมุมวางที่มีแสงลอดผ่านค่ะ และสามารถปลูกได้ทุกฤดูโดยเฉพาะหน้าฝนที่ไม่มีแดด เราสามารถใช้ไฟ LED grow light ทดแทนแสงได้เลย และที่สำคัญนะคะเป็น planteria สร้างบรรยากาศภายในบ้านให้ดูสวยงาม และเหมาะกับร้านอาหารที่ใช้ไมโครกรีน ก็สามารถโชว์และตัดสดให้ลูกค้าได้เห็น สร้างความประทับใจให้กับลูกค้าแน่นอนค่ะ
ค่ะวันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายของการปลูกด้วยไฟ LED ค่ะ มาดูกันนะคะว่าต้นเป็นยังไงกันบ้าง ต้น Radish Microgreen ที่เพื่อนๆเห็นนะคะ น้องไม่ได้เกิดจากการที่รดน้ำน้อยนะคะ แต่น้องใบใหญ่มากนะคะ ก้านก็เลยถ่วงน้ำหนักตกลงมาค่ะ ส่วนต้นที่เหลือนะคะ ก็เติบโตได้อย่างสมบูรณ์พร้อมตัดแล้วค่ะ ถ้าเกิดเราปลูกด้วยไฟ LED นะคะ จะสังเกตได้ว่าก้านค่อนข้างจะตรงเลยค่ะ เพราะว่าน้องหาแสงที่ด้านบนนี้ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวนกก็จะปิดไฟแล้วก็ตัดให้เพื่อนๆดูนะคะ ก็ข้อดีของการปลูกหลายๆชนิดนะคะ เวลากินแล้วมันจะอร่อยมากๆเลยค่ะ เรียบร้อยค่ะ ก้านของ Red Cabbage Microgreen นะคะ สีก้านของน้องนะคะ ก็ดูไม่ต่างจากการที่เราปลูกด้วยแสงแดดเลยค่ะ สีสวยเหมือนกันเลยสำหรับ Radish Microgreen นะคะ ก้านน้องค่อนข้างจะยาวค่ะ นกจะตัดเป็นสองครั้งนะคะ เดี๋ยวนกจะตัดเป็นตัวอย่างให้เพื่อนๆดูนะคะ เพื่อเป็นไอเดียค่ะ ค่ะ ก้านค่อนข้างจะยาวนะคะ เพื่อให้เราทานได้ง่ายนะคะ เราก็ตัดครึ่งหนึ่งนี้ไปเลยค่ะ ก้านของ Radish Microgreen นะคะ ก็อวบไม่ต่างจากการที่เราใช้ปลูกด้วยแสงแดดเลยค่ะ เพียงเท่านี้เพื่อนๆก็จะมีผักสลัดไมโครกรีนที่ปลูกด้วยไฟ LED ไว้ทานแล้วค่ะ ค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะ ก็เป็นขั้นตอนการปลูกไมโครกรีนด้วยไฟ LED grow light ค่ะ และนกนะคะก็ได้แชร์การทำ ดี ไอ วาย แบบง่ายๆ โดยใช้วัสดุเหลือใช้ค่ะ รวมทั้งไอเดียการวางมุมต่างๆ ภายในบ้านให้เพื่อนๆได้เห็นนะคะ ซึ่งสามารถเป็น planteria สร้างบรรยากาศภายในบ้านให้ดูดีได้เช่นกันค่ะ
หากเพื่อนๆสนใจสั่งซื้อเมล็ดไมโครกรีนและอุปกรณ์การปลูก สามารถเข้าไปที่ description หรือรายละเอียดด้านล่างของคลิปวิดีโอ นกแปะลิงก์ไว้ให้เรียบร้อยแล้วค่ะ